สวัสดีค่ะพี่เพชรพี่ป๋อม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
หมอความชาวบ้านพบกันเช่นเคย
เจเล่แล้วก็พี่ต้อยนะคะเช่นเคย
ครับ ในเรื่องของกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ที่หลายท่านส่งเข้ามาแต่ละสัปดาห์นะครับก็
ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่หลายคนก็เดือดร้อนนะครับเรื่องพูดถึงเรื่องของกฎหมายเนี่ยบางทีไม่รู้เราบางทีบางท่านเนี่ยเขาไม่ทราบ
ใช่ ค่ะ อืม
เกิดแล้วจะทำอย่างไรหาทางออกอย่างไร
บางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ทำไปแล้วอาจจะกลายเป็นผลเสียใหญ่โตไปเลยก็ได้นะคะ
ใช่ ก็รายการเรานะครับก็
เปิดช่องทางให้
จะเปิดช่องทางให้ท่านได้ร้องเรียนร้องทุกข์นะครับต่อว่าต่อขานในเรื่องของ
ค่ะ
Morning Voice ของหมอความชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะในเรื่องกฎหมายต่างๆนี่แหละนะครับก็สัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
การส่งข้อความอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าเรื่องของข้อความเนี่ยเขาเรื่องว่าเป็นการเตือนแต่ว่า
ยังเป็นการส่งไปเตือน แล้วมันเกิดปัญหายังไง
มันเป็นข้อความเตือนจากพนักงานในบริษัท
อืม
นะคะส่งให้กับทางเจ้านายนะคะซึ่งทางพนักงานคนเนี้ยเขาก็ได้ส่งข้อความไปว่า
อืม
คนที่กำลังจะเข้ามาสัมภาษณ์งาน
อืม
มีประวัติไม่ดี
คือเตือนไว้ก่อน
ก็คือว่าเตือนเจ้านายไว้ก่อนว่า
ถ้ารับแล้วจะมีปัญหาประมาณนั้น
ถ้ารับแล้วอาจจะมีปัญหานะคะส่งข้อความไปก็คือด้วยความหวังดีเป็นข้อความเตือนด้วยความหวังดี
อืม ครับ ครับแล้วมันเป็นเรื่องยังไงที่สอบถามเขาว่า
นะคะ ปรากฏว่าทางของผู้สัมภาษณ์เนี่ยค่ะก็ให้คือคงจะจังหวะว่าไม่รู้ว่าจะเชื่อใครหรืออย่างไร
อืม อืม
นะคะก็เลยทำให้ผู้ที่เข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยรู้
รู้ถึงว่า
ว่ามีคนเนี่ย
ส่งข้อความไป
ส่งข้อความมาบอกผมนะเนี่ยว่าคุณน่ะอย่างงี้งี้งี้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อาจจะเป็นการซักถามไปปรากฏว่าทีนี้ทางคนที่เข้ามาสัมภาษณ์งาน
อืม
เขาก็จะไม่ได้งานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็เลยเหมือนกับจะเอาเรื่อง
อืม อืม
คนที่ส่งข้อความมาเนี่ย
เอาผิดได้หรือเปล่า
เอาผิดได้ไหมบอกส่งข้อความอย่างนี้ทำให้เขาเสื่อมเสียหรือเปล่า
เขาไม่รู้ หรือเขา
พลาดโอกาสงานนะตรงนี้
ถ้าโอกาสเขาก็คือขาดโอกาส
ใช่แต่ทีนี้คือมันเป็นเรื่องของความหวังดีต่อบริษัทเองก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ยผิดหรือเปล่า
อืม อืม อืม
นะคะ
ก็ต้องไป
ถามคุณทนายดู
ถามทางแง่ของกฎหมายคือต้องถามทนายเราเพราะว่าไม่รู้จริงก็ต้องไปถามครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกันเช่นเคยค่ะกับคุณทนายไพบูลย์นะคะ
เจอกัน ก็ต้องเรื่อง เอาปัญหาต่างๆมาถามทนายพี่ฮะการที่คนเราที่จะส่งข้อมูลไปบอก
ครับ
ไปเตือนใครสักคนหนึ่ง
ไปเตือน ทักคนอะไรเงี้ยอยู่ๆเนี่ย
อือหือ
การที่โพสต์เข้าไปแล้วก็
อืมฮึ
มีพาดพิงไป
ถึงบุคคลที่สาม
ถึงหน่วยบุคคลในสามเนี่ยแล้วเขาไปตรวจสอบมันขั้นนี้มันมีความผิดไหม
ไอ้ข้อควา
การละเมิดไหมเข้าข้อความนี้
มที่เราส่งไปเนี่ย
ครับ
มันไปก้าวล่วงถึงสิทธิของคนอื่นเขาหรือเปล่า
อืม
นะฮะ
อืม
เราไปว่าอะไรเขาไหมตรงเนี้ย มันเป็นข้อสำคัญ
ค่ะ
อืม
นะฮะ
อย่างอันนี้อะค่ะกรณีนี้คือเขาบอกว่าถ้าเขาส่งไปเนี่ยเป็น ส่งไปเตือน
อือฮึ
ทาง
บริษัทเจ้านายประมาณนี้แหละ
บริษัททางผู้ที่จะสัมภาษณ์งานว่า
ครับ
อืม
คนที่จะเข้ามาสัมภาษณ์งานเนี่ยคนนี้มีประวัติไม่ดีมาก่อนนะก็คือถ้าจะพิจารณาไงก็แบบ
อือฮึ
อืมให้ไต่ตองดูประมาณนี้แล้วเขาไปจับได้ประมาณนี้
พูดไว้ก่อนให้ไตร่ตรองไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอโพสต์ไปว่าเขาอย่างนี้
ก็ต้องดูไอ้ตรงเนี้ยไม่ดีเนี่ยไม่ดียังไงการที่เราส่งข้อความไปเนี่ย
ผิดไหม อืม
ค่ะ
นะฮะมันเป็นการขยายความอย่างไรแต่ในข้อความอันนั้นมันระบุอะไรบ้าง
ครับ
อืม
นะฮะว่า
มันอยู่ที่เนื้อความเนื้อหาใช่ไหม
ในจดหมายในหนังสือฉบับนั้นน่ะมันมีเนื้อหาไป
ถ้าพูดแค่เนี้ยค่ะ
ทำให้เขา ลดคุณค่าลงหรือเปล่า
ถ้าพูดว่าให้พิจารณาดีเพราะว่าคนนี้อาจจะมีพฤติกรรมไม่ดีจากที่เก่า
คืออาจจะพูดแค่ว่า ให้พิจารณาคนนี้ละเอียดหน่อยหรือว่า
ค่ะ
มากหน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้อาจจะไม่เป็นไร
อืม
ก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าไปพูด
ถึงว่า
พาดพิงเลยว่า
คนเนี้ยเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ทำ
เออไปขโมยของเข้ามานะไปยักยอกเข้ามานะ
แต่ทำให้เขาเนี่ยลดคุณค่าในตัวของเขาเนี่ย
อืม
อย่างเช่นไปลักขโมยฉ้อโกง
ลดลง นะ ทำให้เขาถูกดูหมิ่นเกียรติชัง
อืม
อย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อความที่ไปหมิ่นประมาทเขาได้
อืม อืม
ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริง
ก็ตาม
ก็ตามเพราะฉะนั้น
ก็ตามอืม
ต้องมันต้องไปพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมเนี่ยแต่ว่า
อืม
อ๋อทางผู้สัมภาษณ์เขาคงสงสัยด้วยเขาก็เลยถามเจ้าตัวเลย
ในขั้นต้น ครับ
อืม
นะฮะ ในนั้นคือก็ต้องพิจารณาดูว่าเวลาเราจะว่าใครอย่าง ดูเห็นไหมในข่าวเวลาเขาจะว่าใครเขาก็จะไม่เอ่ยชื่อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ชอกอ
นายนู้นนายกนาย
อ
นั่นแหละ
บนายบีอะไรก็
เพราะเขา
ืม
ว่าไป
ป้องกันตรงนี้
อืม
นะฮะ
คือละเมิด
อย่าให้ไปใช่ครับเรา
สิทธิ์ อืม
ค่ะ
จะเป็นละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเขาไม่ได้
อืม
อืม
เขาจะเป็นยังไงก็
ถึงแม้ว่าเขาจะดีหรือไม่ดีจะทำถูกหรือผิด
ก็ตาม ครับ
อืมอ่ะ
เพราะยังไม่มีใครสามารถจะไประบุได้ว่าตรง
นะ
ใช่
นั้นนะฮะ
อืม
อ่ะอาจจะเป็นความหวังดีแต่ว่าทนายก็บอกว่ามันอยู่ที่ถ้อยคำออกไปนั่นมันไปสอด
ใช่ครับ
มันส่งผลร้ายต่อเรานะ
เสียด
ครับ
ไปส่งผลให้กับเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
อืม
นะฮะ
ถ้าไม่ส่งผลก็คงไม่มีปัญหาไม่มีอะไรนะ
คือไปทำให้เขาเนี่ย
ค่ะ
เสื่อมเสีย
เสื่อมเสียเขาถูกดูหมิ่นเกียรติชังอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฐานะเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ครับเข้าข่ายหมิ่นประมาทได้
หมิ่นประมาท
ต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งด้วยสำหรับข้อความตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
คดีหมิ่นประมาทนี่ก็สามารถที่จะ
ฟ้องร้องได้
ฟ้อง
ฟ้อง
เลย
ร้องใช่ครับฟ้องร้องบังคับคดีได้แจ้งความร้องทุกข์ได้เลย
ร้องก็ได้อีกมันก็ ลามปามไปอีก เอาละครับ
นะ
อื
การที่จะเตือนจะอะไรหรือจะหวังดีอะไรก็แต่ต้องดูด้วยเหตุด้วยผลดูด้วย
ม
ครับ
อืม
ความเป็นธรรมเป็นอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เอาต้องขอขอบคุณท่านทนายนะครับที่มาตอบคำตอบที่ท่านผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามาครับ
ครับ
ค่ะ
คงจะหายข้องใจนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นและควรดำเนินการอย่างไรนะครับขอบคุณทนายครับดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากร้านดอกค่ะที่อยู่ตรงถนนพัทยากลางนี่เองนะคะซอยอรุโณทัยค่ะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะอยู่ที่พัทยาใต้นะคะ
อืม ซอยฮอลลีวูด
ซอยฮอลลีวูดเก่านะคะแล้วก็วันนี้ค่ะพวกเราทั้ง3คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ